ล่าสุดกัมพูชาได้เชิญทหารทูตมาดูหลักฐานหลังไทยได้ใช้ F16 ระเบิดพวกกัมพูชาตุย พยายามจะสร้างหลักฐานว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูกกระทำและหลอกการทูตดูเหมือนเป็นการจัดฉาก ดูทูตระเบิดก็รู้แล้วว่ามันเก่า ขุดดินแล้วก็ยกลูกระเบิดเก่าๆมาวางไว้แล้วมาใส่ร้ายไทยว่าได้โจมตีประชาชน ดูสีหน้าการทูตแต่ละคนก็บ่งบอกแล้วว่า กัมพูชาโกหก พยายามสร้างภาพหรือสร้างเรื่องทุกวิถีทางเพื่อมาหลอกการทูตทางทหารของทั่วโลก เป็นประเทศด้อยปัญญา สิ้นคิดไม่มีหลักฐานอะไรเลย แต่สร้างหลักฐานเอาลูกระเบิดเก่าๆมาวาง กัมพูชาคิดได้ยังไง โจมตีใส่โรงพยาบาลไทยและประชาชน โดนเด็กเล็กและผู้สูงวัย โดนที่เขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรในประเทศไทย มันผิดมนุษยธรรมไปตั้งแต่ตอนแรกแล้ว ที่กัมพูชาโจมตีใส่ประเทศไทยก่อน และยังพยายามจะใส่ร้ายไทยไม่ว่าหนทางไหนก็ตาม หลอกประชาชนตัวเองยังไม่พอยังมาหลอกให้ประเทศตัวเองดูเหมือนโดนกระทำอีก แต่ทูตทางทหารเขามีสติปัญญา ไม่เหมือนประเทศกัมพูชาที่สิ้นคิดไม่มีหลักฐานอะไรพยายามจัดฉาก เอาแต่มาพูดใส่ร้ายสร้างนิยายขายดีให้ประเทศอื่นๆฟัง ซึ่งประวัติศาสตร์ ปราสาทเมืองบรรทมและอีกหลาย ๆ พื้นที่เป็นของไทยตั้งแต่ต้นแล้ว กัมพูชามาลอบกัดประเทศไทยไม่รู้กี่ครั้งกี่ครั้ง โจมตีโรงพยาบาล โดนชุดฟ้าและประชาชน คนชุดเขียว เขาไม่ยอมถอยหลังให้คุณแม้แต่ก้าวเดียว เพราะคุณไปแตะคนข้างหลังของพวกเขา กัมพูชาควรโดนลบออกจากแผนที่โลกได้แล้ว เป็นประเทศสิ้นคิดไม่มีเกียรติยศ ที่มันน่าขำที่สุดคือ แจกผ้าพันคอให้พลทหารที่ออกรบ คือเอามาพันคอตัวเองตุยเหรอ พยายามหลอกการทูตของแต่ละประเทศ สร้างหลักฐานปลอมๆ แล้วเอาทุ่นระเบิดสนิมมาสร้างภาพ ประเทศอื่นเขาไม่ได้หลับหูหลับตาฟังจากปากกัมพูชา การทูตของแต่ละประเทศตอบว่า what the นี่มันอะไรกัน หลักฐานปลอมๆหรือไง กัมพูชาพยายามสร้างหลักฐาน แต่การทูตใครๆเขาก็ดูออกว่ามันถูกจัดฉาก ในประวัติศาสตร์เขมรแดงได้จัดการคนมีความรู้ไปหมด เลยมีแต่คนกัมพูชาที่พวกเราเห็นกันทุกวันนี้คำพูดของแม่ทัพได้กล่าวถึงกัมพูชาว่า หากกัมพูชาคาใจอยากแก้มือ มารบกันใหม่ขอแค่ 7 วัน เจ็บแต่จบดีกว่ามาโดนลอบกัดเหมือนหมาแบบไม่จบไม่สิ้นสักที แล้วเรามาดูกัน หากกัมพูชารับคำท้า ประเทศกัมพูชาจะเป็นอย่างไร หยุดสร้างภาพใส่ร้ายประเทศไทยได้แล้ว กัมพูชาประเทศแห่งการเนรคุณและหลอกลวงอันดับหนึ่งของโลกแหม่ทำไปได้